สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้พาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งค่ายครับนี่คือ Isuzu Highlander เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล Z นะครับเป็นตัว Z นะเพื่อนนะเอาง่ายคือเป็นตัวท็อปของรุ่นปี สิบแปด นะครับและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดร้อย กว่ากิโล ราคาแจ้งไปเลยครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้เอาไปใช้ก่อนปีใหม่แจ้งมาได้เลยคันนี้ขัดเคลือบสีเก็บความสะอาดภายในเอาไปใช้งานได้เลยเพื่อนๆครับมาดูครับว่ามันน่าใช้ขนาดไหนทะเบียนนี้นะครับ เอ๊แคปหน้าจอมาได้เลยอ่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างภายนอกนะคือเจ้าตัว หน้าปี สิบแปดเนี่ยจะเป็น ก่อนที่จะเป็นตัวใหม่นะเพื่อนนะเป็นตัวที่เป็นตัวใหม่นะก็คือหน้าไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนซีนอนนะ Daytime Running Light นะครับเป็นรูปตัว L อย่างนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับ เป็นสีเหลืองนะอันนี้คือตัดแสงเวลาหน้าฝนหรือหน้าเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยหมอก เยอะๆนี่ตัดแสงได้ดีนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างในส่วนของคันนี้นะ เพื่อนๆดูนะครับน็อตไม่มีขยับจริงคันนี้นะเนี่ย สวยงามมากอันนี้คือเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเลยนะครับหมดปลดระวางจากหน่วยงานก็นี่แหละครับผมพอราคาออกก็รีบนะครับ เอามันมารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะเพจยังมีรอย mark รอยอาร์คอยู่เลยเพื่อนดู เครื่องยนต์นะครับเดินนิ่งมากนะครับผมสตาร์ทไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เนี่ยเพื่อนดู เครื่อง สามจุดศูนย์ นะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ หายากนะเพื่อนๆนะแล้วเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลคือเช่าจอดนะส่วนมาก อ่ะมาเรามาดูในส่วนของยางนะครับขอบสิบแปดนะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบสามนะเพื่อนนะ ดอกยางยังเต็มดิบเลย เป็นของดันลอปนะ ลายนี้แบบผมบอกเลยแพงนะครับเส้นหนึ่งหลายตังค์เลยนะครับ นี่ยางปียี่สิบสามเพื่อน สวยงามมากนะครับ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเลย Highlander ตัวยกสูงเกียร์ออโต้มา ส่วนการเปิดประตูประตูจะเป็น Immobilizer หรือ keyless นะเพื่อนนะเนี่ย ภายในนะครับจะเป็นดำตัดน้ำตาลก็คือเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับ เนี่ยสวยๆสีน้ำตาล luxury เลยเกียร์ automatic มี manual mode ให้เล่นนะครับเนี่ยซ้ายขวานะครับก็คือ สามารถตบเข้าไปเล่นเกียร์ธรรมดาขึ้นเขาลงเขาใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ นะครับในส่วนของ เนี่ยลดเสียง เนี่ย connect ก็คือกดลงนะครับเหมือนเหมือนค่ายยุโรปเลยนะ มาดูเลขไมล์เพื่อนเจ็ดหมื่นกับแปดร้อยห้าสิบแปดกิโลเท่านั้นใครอยากได้ในระหว่างดูคลิปโทรมาได้เลยนะครับเพื่อนครับเพราะรถคันนี้มีคันเดียวจริงๆเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล จอเป็นจอ touch screen นะครับเนี่ย touch screen นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับ โอ้โหภายในสวยๆแบบนี้เบาะไม่มีตำหนิเลยครับมีแค่รอยย่นนิดหน่อยแล้วก็แตกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ฟังก์ชันต่างๆมีครบเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะกุญแจ คันนี้มีดอกเดียวนะ นี่นะครับเป็น immobilizer นะครับ unlock unlock เปิดได้เลยนะครับ สวยงามมากเพื่อน เป็นอีกหนึ่งคันที่คัดมานะเพื่อนนะ ก่อนที่มันจะไปลานประมูลเนี่ยน็อตเดิมๆอย่างเงี้ยเพื่อนดู สวยจริงๆนะ ใครกำลังหารถค่าย Isuzu แรงๆประหยัดประหยัดก็เครื่อง สามพัน ตัวนี้แหละครับ นี่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลัง นะครับ มีที่เก็บของนี่วางแก้วนะครับวางแก้วโหเท่มาก นะครับ ยู เอส บี card เนี่ยเสียบตรงนี้ได้ชาร์จแบตได้นะครับ ใครหาอยู่สี่ประตูเพื่อนคันนี้อย่าพลาดเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน ขึ้นเขาลงห้วยไปได้สบายเลยคันนี้แรงไม่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Isuzu เขาขึ้นชื่อว่าทั้งประหยัดและแรงนะครับ ในส่วนของรุ่นเขาคือรุ่นนี้นะเพื่อนนะเนี่ย Z ดี ดี ไอ นะครับ นี่เลยกันชนสวยๆนะครับ ส่วนยางอะไหล่นะครับอยู่ด้านล่างเลยดู liner อ่ารุ่นนี้มีกล้องถอยหลังนะครับ ก็คือกล้องมองหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเขาก็จะ แสดงผลที่จ้องกล้องไอตัวมอนิเตอร์ด้านกลางนี่ครับเนี่ยน็อตสีสวยเลย liner Isuzu แท้นะครับเนี่ยเพื่อนดู แทบไม่มีรอยเลยอ่ะก็คือใช้งานน้อยมากๆนะครับ ตาม เลขไมล์ที่ผมแจ้งเพื่อนๆเลยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งคัน ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอนมาสิทธิ์ กรรมสิทธิ์นะครับ เพิ่มเติมแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นถ้าสีสวยๆแบบนี้เพื่อน เอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับ สีแทบไม่ต้องทำก็คือไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ นี่ ถ้าหลังคาสวยๆนะครับ เนี่ยเพื่อนดู สวยงามมากนะครับ ว้าว ว้าวเลย เป็นอีกหนึ่งคันที่ พลาดไม่ได้เลย ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์แค่เจ็ดหมื่นกับแปดร้อยกิโลเท่านั้นเองอ่ะมาดูเอกสารครับ รถเป็นปีรถเป็นปีสิบแปดนะครับเพื่อนนะ เครื่อง สามพัน นะครับผม ก็ในส่วนของคันนี้ใครสนใจรีบหน่อยนะครับ เพราะว่า จะสิ้นปีแล้วนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับ ใครหารถสภาพสวยๆ แบบนี้ใช้งานเนี่ย รีบมา รีบโทรมาแล้วกันเนาะในส่วนของคันนี้ค่าย Isuzu สี่ ประตูออโต้ Highlander ตัวยกสูงเครื่อง สามพัน ดีเซล ปี สิบแปด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นกับแปดร้อยห้าสิบแปด กิโลประมาณนี้ และราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้คันนี้รีบโทรมาเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ เป็นทั้ง ไอ ดี และ เป็นทั้งเบอร์โทรเลย โอเค ใครสนใจคันนี้โทรมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ